สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับผมไปไต่ดิวิชั่นกันต่อนะฮะ แล้วผมจะมาเสนอครับผมวันนี้ผมมากับแผน 4-2-1-3 ครับผมแต่จริงๆมันเป็นแผน 4-1-2-3 นะฮะ แต่เวลามันเขียนแบบนี้นะครับผมนะ นี่เป็นแผน 4-1-2-3 นะครับผมแบบแผนโปรดของผมในตอน PES 2021 เลยนะครับผม มากับโค้ชคนนี้ฮะ เจอเก้นคล็อปครับผม สไตล์การเล่นของเขาที่แบบโหดและพิเศษที่สุดนะครับผมคือ Quick Counter ครับผมเกมสวนกลับแบบบอลไวฮะ แล้วแบบบอลสั้นหรือว่าแบบบอลเลียดด้วยนะครับผม บอกเลยว่าโคตรโหดนะฮะ มาแผน 4-1-2-3 บอกเลยจัดเจ๋งๆ ผมแนะนำนำเสนอเลยครับผมไปครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลย let's go
A few moments later.
นี่ครับทุกคนเราจับคู่ติดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไปฮะ ลุยกันเลยครับผม เราเจอดีแล้วไปดูกัน เจอดี3เหมือนกันครับใช่ปะ ทุกคนเนี้ยผมไม่ค่อยเล่นนะผมยังอยู่ดี3เลยนะ ไม่ได้เล่นแพ้นะฮะไม่ค่อยได้เล่นนะครับผมช่วงนี้ฮะ บอกเลยยาวๆเลยครับผมถ้าผมจริงจังจริงผมมั่นใจว่าผมขึ้นดีถึงสบายฮะมั่นใจจริงๆครับผม ว่าฝีมือผมว่ามีอยู่แล้วอะแต่แบบไม่ค่อยเล่นเท่านั้นเอง โมอีกแล้วผม โมอีกละ โอเคครับผมทีมผมถือว่าซันนี่หัวตกฮะไม่ค่อยได้ใช้อยู่ละปล่อยไป และเราจะไปดูทีมเขา โอ้โหมาแผนหน้าสองว่ะ เฮ้ยเกินปุยมุยฮะมากับแผนหน้าสอง ตัวเขาโหดเหมือนกันนะเนี่ยถือว่าใช้ได้นะทุกคนไปฮะเราไปลุยในเกมเลย let's go นี่ครับทุกคนเราเข้าเกมมาแล้วนะครับผมนะฮะฝั่งเขาเป็นคนเขียนนะฮะ let's go ลุยกันเลยครับผมโยนครับเอาส่งมาเมสซี่ที่ผ่านละ ต้นเกมไม่เอาดิต้นเกมไม่เอาดิใจเย็นเพื่อนต้นเกมเองนะเพื่อนใจเย็นเพื่อนยากฮะยากหน่อยยากหน่อย อันนี้คือมุมแคบเลยครับทุกคนเริ่มยากหน่อยแล้วฮะ บอกเลยตัวนี้ผมไม่ค่อยเล่นบ่อยนะครับผมแบบฝีมืออาจจะ drop ลงมานิดหน่อยนะฮะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมตั้งใจจะขึ้นดีหนึ่งนะครับผมแต่แบบไม่ค่อยเล่นนะขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ถ้าแบบเล่นอะไรไม่ดีนะฮะ ไปแล้วผมเอาข้างไปแล้วครับคริสเตียโนโรนัลโดผมไปแล้วโรนัลโดมีความเร็วครับผมความเร็วสูงฮะถึงอย่าโดนตัดสวย เอาเพื่อน ไม่ได้ ได้อยู่เพื่อนไป ซอนฮึงมินเข้าซ้ายยิง มาดิลูกแรกมาแล้วผม go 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 ซอนฮึงมินนะ โอ้โหความเร็ว speed ปลายเขาเจ๋งจริงๆครับทุกคน speed ปลายซอนฮึงมินเจ๋งจริงฮะต้นปลายโหดหมดเลยผมแต่เมื่อกี้คือวิ่งมาแตะบอลคือปลายเลยนะ โหแต่เข้าซ้ายโคตรคมโคตรไว ใครมีลองไปเล่นกันดูได้นะฮะ ดูดิดูดิดูดิ โอ้โหผมมาแผน 4-1-2-3 นะครับทุกคนแนะนำไปนะผมลองกันได้นะ ลองกันได้นะครับผมเป็นแผนเก่าที่ผมแบบเซียนเลยฮะแต่ก่อนนะ เนี่ยทุกคนแล้วช่วงนี้ผม stream ในเพจ Facebook นะฮะจะเป็นแบบ พวก FiveM นะผม GTA FiveM นะถ้าแบบใครชอบแบบหรือว่าใครเป็นสาวกพวก FiveM อยู่แล้วนะครับผม แนว story แนวแก๊งนะครับหรือว่าแนวเกรียนๆนะครับลองมา รับชมกันใน stream ผมกันได้นะครับผมมาแบบ support กันได้นะครับผมก็เหงาๆอยู่นะฮะ ผมก็เหงาๆอยู่นะครับลองมา support มาดูมาให้กำลังใจกันได้นะครับโดยการที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งนะครับให้ทั้ง Facebook ในเพจ Facebook แล้วก็ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมทุกคนว่าโค้งเข้าไหมแต่ผมว่ามีโอกาสนะแต่ก็ยากหน่อยทุกคน เพราะว่ามันไม่ค่อยโค้งมากครับจากวิถีบอลนะ เฮ้ยพลาดเปล่าเราอะพลาดหรือเปล่า พลาดหรือเปล่าฮะพลาดหรือเปล่าครับผมโอ้โหเซฟได้ไงวะ ไม่น่าได้ทุกคนลูกนี้ไม่น่าเซฟได้นะ จากที่ผมดูนะครับผม
A few moments later.
คือแบบเขาไม่ลองให้เราบุกเลยฮะจังหวะที่แบบเราได้เปรียบเลยนะจังหวะที่เราได้บุกอ่ะเขาไม่ให้เราบุกเลยทุกคนเขาเล่นเลยฮะ นี่ครับที่ผมบอกนะครับผม โอ้โหเซฟว่ะ นะครับจะบอกว่าเรื่อง AI เรื่องระบบเขาอันนี้คือแบบ ไม่ถูกใจผมอย่างมากฮะ แล้วมันสมควรอะเรื่องความจริงมันสมควรเป็นแบบไหนทุกคนรู้ใช่ไหม มันสมควรเป็นแบบที่ผมบอกครับ เป็นแบบแบบถ้าเราแบบได้เปรียบอยู่นะมันควรให้ผมเราเล่นต่อเว้ย ถูกปะล่ะ ถ้าเราเสียเปรียบก็ว่าไปอย่างนะหรือว่าถ้าแบบเกมแบบมันผ่อนคลายแล้วเนี่ยก็ว่าไปอย่างครับผมแต่ถ้าเราแบบได้เปรียบได้บุกเนี่ย มันควรให้เราได้เล่นต่อมากกว่าครับผม1,000,000%นะ ถึงปะถึงปะไม่ถึงว่ะทุกคน คนหนึ่ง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  คนหนึ่งเพื่อนคนหนึ่งคนหนึ่งโดนชิ่งว่ะ โดนแทงว่ะฮัลโหล สวย โอ้โหดักบอลค่อนข้างดีเหมือนกันนะเนี่ยเบิร์นฮะโอ้โหไม่ได้ละ วิลล่ามันลงมากลางเฉย คนละลายเลยเมื่อกี้ ผมปั่นนะฮะปั่นเหรอ ผมดักอย่าแทงอย่าแทงต่อสวนน้องไปโอ้โหทีเดียว โดนฮะไปเพื่อนไปเร็วไปเร็วเร็วเร็ว สวนกลับครับผมส่งให้โรนลโดฮะโรนลโดผมบางบอลครับผมส่งให้เบคแฮมครับผม ส่งออกข้างไปครับไม่ออกข้างผมส่งผิด ไปครับผมเมสซี่ครับ ไปกลางครับโอ้โหไม่ได้ทุกคน สวยเราได้เปิดมุมครับผมเปิดมุมฮะไม่เปิดมง เกมค่อนข้างตึงเหมือนกันนะครับทุกคนนะ โค้งฮะมันโค้ง เข้าหัวหน่อยเว้ยเข้าหัวหน่อยเว้ยเข้าหัวหน่อยเว้ยไม่เข้าฮะโอ้โหเสียบ โอ้ ตอนนี้ผมไปยิงครับกรรมการไม่ตั้งใจเมื่อกี้ขอโทษด้วยบ้าล่ะ จริงๆนะครับเสียบไม่โดนอะไรเลยนะ โดนเหลืองมันเนี่ย ไม่โดนฮะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวทุกคน กดไปละ เราเป็นตัวครับผม โอ้ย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 โอ้เกือบตาย หลอนเลยเมื่อกี้ เรียบร้อยฮะข้างหลุด เปิดโมงเกมมิ่งรู้จักหรือเปล่าครับนอนๆโอ้โหกระโดดถีบ จังหวะบุกโคตรเยอะแต่จบสกอร์ไม่ลงฮะ โอ้โห สวยงามเยอะเลยนะแต่จบสกอร์ไม่ลงจริงๆทุกคน ทุกคนเห็นใช่ไหมผมจบสกอร์ไม่ลงจริงๆอะแต่คือแบบจังหวะสวยงามเยอะมากครับ เอาเป็นลุงลูมะ แล้วก็จะเป็นเนมา นี่แล้วก็นี่ครับผมเป็นฮาแลนด์ครับผม ขอสามประสานลงใหม่ขอแบบตึงๆโหดๆแล้วกันไป let's go เนี่ยทุกคนเราเปลี่ยนตัวมาเรียบร้อยแล้วฮะ เราเปลี่ยนตัวมาเรียบร้อยแล้วครับผม มาครับ ยังไงครับผมยังไงฮะส่งไป ยังไงครับโดนป่ะโดนป่ะโดนป่ะ โดนไหมฮะคนนึงเหอะเรียบร้อยไปฝากเกมสวนเกมสวนฮะเกมสวนเรียบร้อยหลุด ตัวสองเรียบร้อยยิงเรียบร้อยฮะ <laughs> จะร้องไห้ ฮาแลนด์เอ็งยิงคือยิงไม่เป็นเลยเหรอจังหวะเดียวอะ สไลด์เพื่ออะไร ชีวิตจริงนะฮาแลนด์แม่งโดนปลดบอกเลย แม่งโดนปลดจากตัวจริงอะ ยิงแบบนี้ ป้าบอ โอ้โหเอ็งเป็นดาวรุ่งที่โหดมากๆเลยนะเว้ยในตอนนี้ top ของแบบโลกเลยนะเว้ย เล่นนี้หรอ อ๋อนี่ไม่ได้เกมฮะ โอเคผมอินไปหน่อยโทษที <laughs> เปิดไม่ติด เปิดไม่ติด ไปโอ้โหจานฟาว จังหวะที่ผมควรนำ2ลูกนะมันไม่มาทุกคน หาได้จริงไม่เข้าอ่ะไป โอเคครับตัดนะหาได้นะหาได้นะไปหาเล่น ไปผมไม่ติดครับหาได้นะหาเล่นวิ่งหาเล่นวิ่งหาเล่นวิ่งไป เฮ้ยสวยหาเล่นอ้าว ฟรีคิกระยะอันตราย อ้าวเลยครับผมพูดอ้าวเลยอะคิดดูดิ ผมพูดอ้าวเลยอะ ระยะอันตรายลูกแบบนี้เรียบร้อยฮะ ชิวๆ บอกเลย 100% เรียบร้อยครับ 100% นะบอกอยู่ ของจริง จะโกหกทำไมถูกไหม มัน 100% อยู่แล้วลูกเนี้ย ขอลูกนะฮะขอลูกขอลูกท้ายเกมไม่ดีเว้ย ท้ายเกมแล้วสัก2ลูกเว้ยไปเถอะไป ฝาฮะ กลางครับผม บนครับไปครับฮาเลนตัวนี้ครับ ฮาเลนไปฮะฮาเลนไปฮาเลนไป ยิงครับผมเรียบร้อยฮะมาเลยครับผม 3-0 แล้วครับไหลแล้วครับทุกคนไหลแล้วครับ ไหลแล้วครับผมไหลแล้วครับพอฮะข้ามเถอะโอ้ยข้ามเถอะ อันนี้มันดีใจอีกนะผมทำอะไรไม่ได้นะฮะเฮ้ยท่าดีใจใหม่เหรอ เฮ้ยทุกคนขอดูหน่อยนะฮะท่าดีใจใหม่เหรอดี ไม่เป็นไรอ่ะอ้าวกดออกแม่งเอ้ย ดูท่าดีใจใหม่เหลือเชื่อว่ะ <laughs> นึกว่าที่ใหม่กดออกเฉยเหลือเชื่อว่ะ ไปครับทุกคนเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ มันขึ้นว่าชนะเลยครับผมไปครับ
A few moments later.
นี่ครับทุกคนมันขึ้นว่าเราเวียนวอนนะเรียบร้อยแล้วผม เรียบร้อยนะฮะเน็กไป นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับ บอกเลยว่าเกมนี้ก็ชิลๆไปครับทุกคนนะ เลยเดี๋ยวเราขึ้นดี2ขึ้นดี1ต่อผมบอกเลย ผมก็มั่นใจตัวเองในระดับที่มากๆเลยนะผมว่าถ้าผมแบบมีเวลาเล่นแล้วแบบตั้งใจเล่นจริงๆนะครับ ขอแค่ไม่กี่วันวันสองวันผมเท่านั้นแหละ ผมจะขึ้นดี1ให้ได้ครับผม ผมว่าผมขึ้นดี1ได้แน่นอนนะแบบมั่นใจตัวเองมากผม มั่นใจในฝีมือค่อนข้างสูงอยู่นะครับ แบบฝีมือผมก็ไม่ได้แบบอ่อนไปกว่าใครนะ แต่ก็ไม่ได้เก่งไปกว่าใคร <laughs> อะไรวะ โอเค ทุกคนก็จะประมาณนี้นะ วันนี้เราก็มาแบบ แนะนำแผนการเล่นนิดๆหน่อยๆครับผมกับบวกกับโค้ชนิดๆหน่อยๆฮะ อาจจะแบบไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะแยะมากมายนะผม แต่แบบแนะนำแผนการเล่นอาจจะเล่นแบบ ลงดีวิชั่นนะผม หรือว่าอะไรให้เพื่อนๆดูกันนิดๆหน่อยๆนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนมากมากๆนะครับผม นี่ฮะบอกกันอีกเช่นเคยครับผมว่าถ้าใครชอบ หรือว่าเป็นสาวกเกี่ยวกับ 5M GTA 5M อยู่แล้วนะฮะ มาดูสไตล์ มาดูการเล่นแก๊งหรือเล่น story ได้ใน stream ผมเลยนะครับเกรียนๆนะครับผมหรือว่ามาแบบขำๆมาคุยมา support กันก็ได้นะครับผมใน stream Facebook ผมนะครับ ช่วงเย็นนะผมช่วงดึกๆเย็นๆนะครับผมมาได้เลยนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าผมอยากให้ผมทำคลิปแบบไหนลองคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะตอนนี้ก็คิดคอนเทนต์ไม่ออกเหมือนกันนะเนี่ยโอเคครับแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ